1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10จำให้ดี นับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10จำให้ดีจำให้ดี สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของ Punim ทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์แสนสนุกกันนั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะเด็กๆ
มานับเลขไปพร้อมกับ Punim เลยนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 เก่งมากเลยค่ะ ตัวเลขที่เราเขียนไปแล้วคือเลขอะไรนะคะ เลข 6 ใช่ไหมคะ วันนี้เราจะเขียนเลขอะไรเอ่ย ใครตอบ Punim ได้บ้าง เก่งมาก วันนี้เราจะเรียนเขียนตัวเลข 7 กันนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเขียนกันก่อนเลย
เลข 7ลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวา แล้วลากลงไปทางซ้าย เลข7ลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวา แล้วลากลงไปทางซ้าย
ต่อไปให้เด็กๆและผู้ปกครองนะคะ หยิบแบบฝึกคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปหน้าที่ 8 วันนี้เราจะเขียนเลข 7 กันนะคะเด็กๆ พอเปิดมาแล้วก็จะเจอกับเลข 7 อาราบิก แล้วก็เลข 7 ไทย ทางขวามือเราก็จะเป็นนกใช่ไหมคะเริ่มเขียนกันเลย จิ้มจากจุด ลากไปทางขวา แล้วลากเฉียงลงมาทางซ้ายเราจะเขียนเลข 7 อาราบิกให้หมดก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราค่อยมาเขียนเลขไทยกันค่ะ พร้อมแล้วจับดินสอขึ้นมาทำเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูวิธีการเขียนเลข 7 ไทยกันค่ะเด็กๆ ม้วนหัวแล้วโค้งออกมา ลากขึ้นไปข้างบน ทำหยักตรงกลาง และลากลงมา หลังจากนั้นก็ทำหางขึ้นไปข้างบน เริ่มเขียนที่ตัวใหญ่ของเรากันก่อนเลยนะคะเด็กๆ และนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างใบงานที่คุณครูนิ่มทำเสร็จแล้ว
และก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ เด็กๆขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ถ่ายรูปผลงานมาให้คุณครูนิ่มดูในไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะ เด็กๆ และก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ ไว้พบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะ บ๊ายบาย